สวัสดีครับ ดูดวงบอลตามราศีนะครับ เป็นการดูผลบอลการแข่งขัน วันนี้เราก็มาดูว่าอาทิตย์กี่องศาราศีสิงห์นะครับ คืนนี้บอลก็จะแข่งประมาณ 2:45 ของวันที่ 18 นะครับ เวลาแข่งก็ประมาณตี 2นะครับ เราก็จะเห็นว่าอาทิตย์เนี่ยจะอยู่ประมาณ 25 องศาราศีสิงห์นะครับ เข้าไปดูผลบอลที่มีผลนะครับ ที่อาทิตย์ทำมุม แล้วก็มีผลการแข่งขันที่เก็บข้อมูลไว้ คู่เบลเยียมนะครับเบลเยียมหนึ่งนะครับจะมีอยู่คู่เดียวนะครับ คือคู่สตองดาร์ดลีเอ็ดนะครับ ไปเยือนวัสเลนนะครับสตองดาร์ดลีเอ็ดเยือนวัสเลนนี่นะครับสตองดาร์ดลีเอ็ด25 องศาราศีสิงห์นะครับเป็นยังไงบ้างครับผลก็ออกมาว่าสตองดาร์ดลีเอ็ดชนะนะครับส่วนคู่บอลลีกอื่นที่มีผลตามราศีนะครับ ก็คือบอลสวีเดนบอลสวีเดนนะครับสวีเดนหนึ่งบอลโทษครับเปิดผิดบอลสวีเดนนะครับบอลสวีเดนนะครับ คู่ที่มีผลก็คือคู่ระหว่างออตเตอร์ชุนกับคานมาร์กนะครับออตเตอร์ชุนเป็นเจ้าบ้านคานมาร์กไปเยือนนะครับใน 25 องศาราศีสิงห์ผลก็จะบอกมาแล้วครับว่าคานมาร์กเป็นฝ่ายชนะนะครับ อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจคือโกเทนเบิร์กพบนอตโกปิ้งนะครับนอตโกปิ้งไปเยือนนะครับ 25 องศาราศีสิงห์นะครับ ผลก็จะออกมานะครับว่านอตโกปิ้งเป็นฝ่ายชนะนะครับข้อมูลการที่มีฝ่ายเดียวนี้ก็หมายความว่าความแม่นยำก็จะอยู่ประมาณ 60%นะครับ แต่ถ้ามีข้อมูลทั้งสองฝั่งความแม่นยำก็จะอยู่ประมาณ 80%นะครับ วันนี้บอลตามราศีก็จบลงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ